ความสามารถของหนุ่มไทยเด็กไทยกล้าแสดงออกเนาะ กล้าที่จะมาหาทุนเพื่อที่จะ นี่เนาะ เอาตำสั่วเนาะจ้ะเนาะ ตำสั่วครกหนึ่ง ตำส้มตำธรรมดาครกหนึ่ง
ขนมเส้นขึ้นหน่อยแต่ว่าเนาะ
พออยู่บ่เด้
บ่พอต้องเอาดอก ตำตำหันตำปลาได้เพราะเส้นหน่อยๆนะคะ ตำปูปลาร้าเลย
เอาไปเลยตำสั่วนั่นแหละใส่ไปเลย หน่อยก็ใส่ไป
เอาเผ็ดบ่เนี่ย
เอาเผ็ดเอาธรรมดาแหละบ่เผ็ดแห้ง
ได้ยินว่าเผ็ดๆเปรี้ยว
แม่ค้าบอกว่าทุกอย่างขึ้นราคาก็เลยบ่กล้าละบัดนี้
เผ็ดคือเก่านั่นคนว่าหันทางก็บ่พริกซ้ำนี่ล่ะเนี่ย
โอ้
40 บาทคือเก่า
มักนาว
บ่บวก
มักนาวโลละจักบาทก่อนนะ
บ่บวก บ่โลหน่วยละ
หน่วยละ10
เอาตำปูปลาร้า จ้ะ
ไม่เอาไม่น้ำตาลนะ
จ้ะ มันบ่มันโลละมันหน่วยละ
หน่วยละ10 บาท
บ่เขาซื้อได้หน่วยละ7 บาทเขาบอกไปดู
มะนาวลูกละ 7 บาท
นะฮะ อันที่น้ำมันนี่10อยู่
จะเป็นลม
ก้านก็ซื้ออันอยู่บางไงอัน ก็คุ้งโล30 บาทโล40 บาทอยู่นี่50 บาทเนาะก็คุ้งข่อยบ่พอ ไปซื้อมาว่าหั่นน่ะ ข่อยละเงิดหลาย
มะคุงโลละ4-50 บาท
จ้ะ
แพงโพดเนาะ
เพียงเขาบ่เคยเห็นบ่คงแพงจักเที่ย
แม่น
เกิดมาเขาก็เห็นนี่ล่ะ
เกิดมาเราก็เคยเห็น
เขาก็เคยเห็นล่ะแต่บ่คงมาจักปี
จักปีแล้วนะเปิดอยู่นี่
เปิดอยู่นี่อยู่2 ปีเสียอยู่ประจำมันละเอ็ดอยู่นี่5 ปีนี่ล่ะ4-5 ปีนี่ล่ะ
4-5 ปีเนาะ
เขาขายของได้ที่ข่อยก็อยู่บ้านข่อยก็หัวก็ลงมาเฮ็ด
ยโสบ่
แฟนอยู่ยโสอยู่ขอนแก่น
อ๋อ เจ้านายหนูก็เป็นคนขอนแก่น
เครื่องตำปลามันยังได้เลี้ยงบ่เลี้ยงหาแต่เกิดเขาอยากตำปลาเลยสิบ่มีใส่หั่นเด้ ให้ใส่จักกกหน่อยหนึ่ง
<laughs> ไปใส่เพราะคือ
คือเพราะว่ามีเส้นหรอก เจ้าผู้ลางคนก็บ่ใส่เส้นขนมเส้นหรอกวะ
แม่น
ผู้ลางคน
ขนมจีนก็บ่มีในตลาดหนูเลาะเบิ่งเบิดล่ะ
เนี่ย ตลาดนัดเนี่ย
แม่น
โอ้
มีซุปหน่อไม้ไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
เอาน้ำตกนำเด้อ น้ำตกหมู หนึ่ง ข้าวเหนียวมีอยู่บ่นี่
นี่จ้ะ
ข้าวเหนียวหนึ่ง ซื้อส้มตำไปฝากน้องออนครกหนึ่ง แล้วก็ข้าวเหนียวฝากน้องออน น้ำตก น้ำตกหมูจ้า แล้วก็ตำปูปลาร้า
น้ำตกหมูกับคอหมูย่างพุ่นล่ะ ร้านก็มี
ตำปูปลาร้าเผ็ดๆ
มีแต่คนอยากกินเผ็ดๆ แซ่บ สบายดี สบายดี สวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ แพรวาก็ได้มาแต่ตลาดแล้วนะทุกคน กว่าสิมาได้ก็หิ้วของมาน่องต่องแหน่ง จักแม่นหยังเป็นหยังหลายอย่างขนาดเลยเนาะ แต่มื้อนี้สิมารีวิวของกินเนาะ ได้ปลาหมึกมาเนาะทุกคน ปลาหมึกสองไม้ แล้วก็ซื้อผัก ซื้อผักไปไว้ให้เจ้านายนำเนาะ นี่เลย สามอย่าง ผักก็บ่ขึ้นราคาเนาะ แต่ว่าผลไม้ก็ยังบ่ขึ้น แต่ก็สิมีบางอย่างเนาะ อยู่ในตลาดมานิยาที่มันขึ้นราคานะทุกคน ก็สิมีบางอย่าง แต่ว่าหลักๆ นี่ผักก็ยัง <coughs> 3 กำ 3 กำ 3 กำ 20 บาทเนาะ กำละ 10 บาท 3 กำ 20 บาท คือเก่าคือเดิม ยังบ่ขึ้นราคา ส่วนหมากม่วงเนาะ จากที่โลหนึ่ง 35 ก็ยัง 35 คือเก่า ก็ถือว่ายังบ่ขึ้นราคา ก็สิเป็นบางร้านที่เพิ่นขึ้นราคาเนาะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ แม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็จ่มว่าของแบบขึ้นราคามากๆ เลย ตอนที่แพรวาไปสั่งเอาส้มตำอะ แพรวาบอกว่าเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นะ เพิ่นก็แนมหน้าแบบเฮ็ดตาโตเลย <laughs> เพราะว่าของมันแพงเนาะ เพิ่นบอกว่าหมากนาวอะเพิ่นซื้อได้หน่วย ลูกละ 7 บาท <coughs> มะเขือเทศหั่นโลละ 100 เพิ่นว่า มะละกออะโลละ 40 บาท แต่ว่าตลาดที่แพรวาซื้อไปหั่นเนาะ คือตลาดแถวมานิยา เพิ่นว่าโลละ 50 เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเห็นมะละกอโลละ 50 บาทจักเทื่อ เพิ่นว่าเนาะ ตกมาปีนี้คือแบบอิหยังก็แพงเบิดเนาะ แม่นทุกคน ข้าวของเครื่องแพงเนาะ นะคะ สั่งส้มตำ ว่าสิกินตั้งแต่โดนแล้วแหละ บ่แม่นอืดเบิดแล้วบ่ ส้มตำก็ได้ <laughs> พอดีว่ามีธุระจักหน่อยเนาะทุกคน พอดีว่าเจ้านายบ่อนที่แพรวาไปเฮ็ดงานพิเศษน่ะ เพิ่นโทรมาถามว่า มีคนงานบ่ พอดีว่าเพิ่นอยากได้คนงานมาเฮ็ดประจำหั้นนะ แต่ว่านาทีเนี้ยมันก็ติดปัญหาที่แบบว่าบ่มีห้องเนาะ นี่ทุกคน ปลาหมึกเนาะ อร่อยมาก นี่เนาะ เดี๋ยวขอซิมส้มตำก่อน อื้อหือ เผ็ดขนาด เผ็ดแฮง คือแบบว่า อิหยังเกาะ แพรวาเข้าบิ๊กซีเนาะ ว่าสิไปซื้อของใช้ก็ได้แต่กระติกน้ำกับอันนี้นะทุกคน สองอย่างเอง ข้าวเหนียวห่อละ 10 บาทก็ถือว่าโอเคเนาะ มันได้หลาย ทุกอย่างแพงหมดเลย ทุกอย่างขึ้นราคาตามกาลเวลา เดี๋ยวนะทุกคน เนี่ย แพรวาซื้ออันนี้มา น้ำตก น้ำตกหมู ว่าสิแบ่งกันกับน้องออนเนาะ แต่ว่าน้องออนเพิ่นกะบ่รับสายนะทุกคน โทรไปก็บ่รับสาย อร่อย ผงชูรสล้วนๆ ผงชูรสล้วนๆ สุดยอดอะ สุดยอด เผ็ดมาก สุดยอดค่ะ สุดยอด เฮ้ย เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ พริกก็แพงเนาะ คิดว่ามีแต่อยู่ในประเทศลาวที่พริกแพง อยู่ไทยก็ขึ้นราคาเลยเด้อ ถึงของสิแพงขนาดใดก็ยังสู้ประเทศลาวบ่ได้ ประเทศลาวแพงแฮง เงินบาทกับเงินกีบก็เฟ้อ เดี๋ยวแพรวาสิมาเล่าเรื่องเงินกีบให้ฟังเนาะ เมื่อวานเนี่ยโทรหาแม่ แม่บอกว่า พ่อเจ้าหั่นอยากให้ข้อยนี่เอาเงินบาทนี่ไปแลกเอาเงินกีบ เพิ่นบอกว่าเงินกีบมันได้หลายแฮง เพิ่นว่า แพรวาเลยก็ถามว่าได้หลายปานใด เพิ่นบอกว่า 1,000 บาทนั่นแลกได้หั่นประมาณเท่าใดก็ 505,000 กีบ หรือ 505,000 กีบเนาะทุกคน แต่ถ้าว่าเฮาไปแลกอยู่ในฮ้านแบบว่าฮ้านทอง หรือว่าฮ้านขายของที่ใหญ่ๆ ที่เพิ่นมีเงินหลาย 1,000 บาทอะได้ 10,000 บ่แม่น 1,000 บาทนะ แลกได้ 515,000 กีบ โอ้โห คือแบบ คือฟังแล้วมันแบบสุดยอดนะ ขนลุกเลย ขนาดว่าปิดฮ้านแล้วเด้นี่ ปิดฮ้านค้าแล้วเด้ ปิดฮ้านแลกเปลี่ยนแล้วเด้นี่ บ่ไหว แพงแฮง แพงคัก สุดยอดเลย โห ลาบหมูก็ใส่แป้งนัวหลายขนาดทุกคน โอเคเด้อจ้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็ขอจบแค่เพียงนี้เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย และที่สำคัญเนาะ แพรวาก็ต้องขอขอบคุณเนาะ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังเบิ่งคลิปแพรวาจนจบเนาะ อยู่นำกันจนฮอดจบคลิปเด้อจ้า แล้วก็ยังซอยสนับสนุนด้วยการเบิ่งโฆษณาให้นำอีก ก็ถือว่าดีใจหลายเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้ว สวัสดี สบายดี